งไปห้องพระหรือศาลพระภูมิมั่ง เมื่อกี้บอกว่าไว้ตัวหนึ่งแล้วไปไหว้นั่นไม่ได้แบ่ง
ไม่ได้แยกมีแค่อย่างเดียว
เออเนี่ยแบถึงบอกว่า ศาลพระภูมิอ่ะ
ท่านมีแต่ขนมอันนี้
เออแม่บอกว่าให้เอาปลาเนี่ยแบ่งไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่มาดู
แม่บอกให้หน่อย
ไม่ได้ฟัง
ต้องสาบอกแล้ว
ไม่ได้ฟังอ่ะ ขนมก็มีปลาเดี่ยวแล้วมาเห็นว่าเป็ดกะจะมาวางอยู่บนเป็ดตัวนี้ลงไป
เฮ้ย แล้วพี่แต่ทำอะไรยัง
นี่เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นซะเนี่ย
ก็เมื่อกี้
สวยไหม
สวย
พริกสวยอะ
มันมีสามเครื่องเลยเอาของพีไว้หน่อย
ก็ของโค้ชเครื่องไปเครื่อง หน่อยเครื่อง
คุณแม่คะบาร์บี้เพียง
บอกอีกถ้ามีเหลือๆก็เอามายืมสักเครื่องด้วย
ไม่มีแล้ว
เครื่อง
ของอบตเยอะม้อยแม่งแทง